พ่อแม่เพิ่นนี่ซะบ่ได้รู้บ่ว่าเราท้องบ่เราหยัง
พ่อ รู้ แม่เลารู้ แต่ว่าเลาบอกแม่เลาว่า บอกแม่เลาว่าเลาบ่อยากรับผิดชอบบัดเนี้ย
ยาก
บ่อยากรับผิดชอบ เลาบ่รักแล้ว เลามีคนใหม่แล้วจั่งซี้นะ แม่ก็
อืม
บ่ได้เว้าอิหยังลูก บ่ได้เตือนลูก ก็เข้าข้างลูกไปหั้นนะ
ทาง
อืม
คือแบบเขา ตอน ตอนที่เลิกกันน่ะ เขาบ่มีบ่อนไป เขาว่าขออยู่ในห้องเดือนหนึ่งได้บ่
อ๋อ
เขาว่านี้นะ
อืมอืมอืม
ในการที่เราแบบบ่ บ่ บ่อยากเครียดอิหยัง ย้านมีผลต่อลูกหั้นน่ะ
โอ
ก็เลยให้เขาอยู่
้ ก็เลยปล่อยเลยตาม
แล้วเราเลยถามว่าอยากเห็นลูกอยู่บ่ อยากเห็นรูปลูกอยู่บ่ เขาบอกว่าบ่ บ่อยากเห็น บ่ต้องเอามาให้เห็น บ่ได้สำคัญ
อืม
เขาว่านี้แหละ
บ่แล้วก็
กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งไทยลาวนำกันเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้บ่าวขี้ดื้อจะพาอ่าพี่น้องไปติดตามรับชมคลิปสาวโสดหรือว่าสาวแม่ฮ้างน้อย โสดสนิทตอนนี้ออกมาเปิดใจอยากจะมีคนพูดคุย อยากจะมีคนอ่าสร้างครอบครัวไปนำกันเนาะจับมือย่างไปนำกันประมาณนี้เนาะก็คืออ่าบ่าวขี้ดื้อจะเล่าประวัติย่อๆของเพิ่นให้ฟังเนาะเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะมักอยากจะชอบในตัวเพิ่นเนาะก็คือน้องสาวท่านนี้อายุยี่สิบห้าปีอ่าช้ำรักจากเมืองไทยก็เลยกลับไปตั้งหลักที่บ้านเกิดนะ คืออ่าน้องสาวท่านนี้มีแฟนคนไทยเป็นคนอ่าคนไทยอายุยี่สิบสี่น้องยี่สิบห้าเนาะอ่าแฟนเพิ่นนี่ไปร้อยแอบแซบไปร้อยตอกด่ากับผู้หญิงคนอื่น ผู้หญิงคนนั้นก็คือคนพม่าอายุสิบห้าปีน้อยกว่าเพิ่นเนาะอ่าแต่ว่าอ่าแฟนเพิ่นนี่ท้องกับน้องคนนี้แหละเนาะกับคนลาวนี่ท้องได้สามเดือนแล้วก็มีการทะเลาะเบาะแว้งมีการตบตีเนาะน้องสาวท่านนี้บ่ไหวก็เลยอ่าเลิกลาก็เลยกลับไปตั้งหลักอยู่บ้านเกิดเนาะตอนเพิ่นก็เลี้ยงลูกเดียวอยู่บ้านเนาะอ่าเชิงคลิปที่เป็นจังไดมาจังไดก็สามารถไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เนาะคลิปนี้บ่าวขี้ดื้อก็ต้องขออนุญาตนำต้นฉบับเพิ่นนำเนาะเดี๋ยวบ่าวขี้ดื้อจะขึ้นรูปให้ตรงนี้นะทุกคนก็ไปติดตามรับชมคลิปเพิ่นได้เนาะอ่าเรื่องราวเพิ่นนี่ก็เป็นตาอีตนสงสารหรือน่าสนใจเนาะก็บ่เว้าหลายยายกันห่างทุกคนไปติดตามรับชมคลิปพร้อมกันเลย
บ่ขออนุญาตบัดแต่เจ้าเลิกกับผัวแล้วเจ้ามาหาแม่นี่ได้จักปีแล้ว
มาตั้งแต่ถือพาได้สามเดือน
อื
โอ้ก็ถือ
ก็มา
ม
มา
เลย
อยู่นำแม่นี่ก็ถือว่าเป็นปีแล้ว
โดย แม่น
เพิ่นก็บ่ได้ห้ามบ่ได้ห่วงบ่เวลาเราสิมา ย้านว่าอยู่นี่ก่อนแบบนี้
บ่ เขาแบบบ่สนใจเลย ตั้งแต่ถือพาสองเดือนนี่เขาบ่สนใจอิหยังกับลูก
เออ
บ่ถามอิหยังเลย บ่ได้ส่งเงินส่งคำ ถือพาเดือนทำอิฐหั้นยังอยู่นำกันอยู่ เขาก็บ่มีเงินเนาะ เขาตกงาน แล้วพอบัดนี้เราอะหางานให้เขาแล้ว
อืม
หางานให้เขาได้แล้วให้เขาไปเฮ็ดงาน
ๆโดย
แล้วเขาก็ไปติดกับผู้นี้
อืมๆ
คือแบบเขา ตอน ตอนที่เลิกกันน่ะ เขาบ่มีบ่อนไป เขาว่าขออยู่ในห้องเดือนหนึ่งได้บ่
อ๋อ
เขาว่านี้นะ
อืมๆๆ
ในการที่เราแบบบ่ บ่ บ่อยากเครียดอิหยัง ย้านมีผลต่อลูกหั้นน่ะ
โอ
ก็เลยให้เขาอยู่
้ ก็เลยปล่อยเลยตามเลย
โดย อยู่ อยู่ห้องนำกัน แต่ว่าบ่ได้ลมกัน แยกบ่อนนอนกัน แต่ว่า
อื
เขาอะเฮ็ดงานเขามีเงิน แต่เราอะแบบมื้อที่เราจับได้ว่าเขามีชู้หั้น เราก็เลยออกมา ออกลาผู้จัดการมา แล้วบัดนี้ผู้จัดการก็บ่ให้เราไปเฮ็ดเวียก
อืม
เราก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกตอนน่ะ แล้วเราก็เลยแบบอยู่ในห้องแบบบ่มีเงินจั่งซี้น่ะ
อืม
อยากกินข้าวก็แบบ ก็บ่ได้กินแบบหิวแรงตอนน่ะ อด
ก็คือเงินเพิ่นหามาได้ก็ให้
ให้ ให้คนใหม่เพิ่น
ให้ผู้สาว
คือเจ้านี่บ่ได้เลย
โดย บ่ได้
อ๋อ
แล้วก็เงินหั้นแบบนม นมหมีหั้นป่อง ป่องละสิบสองบาทหั้นน่ะ อยู่กรุงเทพอะ
เออ
เขาก็ยังบ่เคยซื้อให้ลูกเขา บ่ บ่ซื้อให้เลย
อืม
ถือของกินมาถือนมมาแล้วเขาก็ผ่านหน้าเราไป ไปนั่งกินผู้เดียวเขา
โดย
แล้วเขานั่งกินแล้วเขาก็โทรวิดีโอ วิดีโอคอลกับผู้สาวลมกันต่อหน้าเราเลย เราก็แบบซื่อซื่อบ่อยากอิหยังหั้นน่ะ
บ่แล้วก็ก็เจ้าสิบ่อยากซื่อๆนี่ก็บ่อยากเว้านี่ย้านมีเรื่องกัน
แม่นย้านมีเรื่อง
ย้านมีผลกระทบกับลูก
โดย
ถ้าว่าผิดกันมาบัดย้านเพิ่นมาตบตีเราเนาะ
อืม
แม่น
อีกอย่างเราบัดคนท้องแหน่
เคย เคยเทื่อหนึ่งก็ที่บ่ บ่อยากเว้าก็บ่อยากเถียงบ่อยากอิหยังก็เคยเทื่อหนึ่ง เพราะว่ามื้อนั้นเลาอยากร้ายมาแล้วแบบเลามาเตะท้องเราแบบนี้นะ เตะเข้าบ่อนถือพา
ตอนนั้นเจ้าถือผ้าได้บ่
ถือพาอยู่
ได้จักเดือนน่ะ
อ๋อ
ตอนน่ะสองเดือน สิเข้าสองเดือนตอนน่ะ
อืมก็ถือว่าจั่งซี้แหละที่ว่าเราบ่อยากมีปากเสียงกันเนาะ
โดย
ย้านแบบเพิ่นเตะเพิ่นตีก็ย้านว่าผลกระทบฮอดลูกเราก็คนถือพาแม่ลูกอ่อนเนาะว่าซั่นซะถือพาอ่อนๆ
แม่น โดย โดย
แบบพ่อแม่เพิ่นเดะซะ บ่ได้รู้บ่ว่าเราท้องบ่เราหยัง
พ่อ รู้ แม่เลารู้ แต่ว่าเลาบอกแม่เลาว่า บอกแม่เลาว่าเลาบ่อยากรับผิดชอบบัดเนี้ย บ่อยากรับผิดชอบ เลาบ่รักแล้ว เลามีคนใหม่แล้วจั่งซี้นะ แม่ก็
อืม
บ่ได้เว้าอิหยังลูก บ่ได้เตือนลูก ก็เข้าข้างลูกไปหั้นนะ
ทั้งที่เราอะ
เออ ถือพา
อุ้มท้องแบบ
แม่น
แม่น
ลูกของเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
แม่น
บ่แล้วก็เพิ่นนี่ก็สิที่ว่าพังความลูกเพิ่นนี่เพราะว่าเราก็เป็นคนลาวเนาะ
โดย
เราเป็นคนลาวแล้วไปมีแฟนเป็นคนไทยเด้สะบัวเพิ่นก็เลยแบบว่าว่าง่ายๆก็เพิ่นอาจสิบ่พร้อมที่ว่าลูกเพิ่นมีแฟนเป็นคนลาวเนาะเพราะว่าเพิ่นยังบ่รู้ที่ไปที่มาของเราปานใดแม่นบ่
โดย บ่ ตอนทำอิฐเลารู้ว่าเป็นคนลาวก็ปกติ แต่พอแบบถือพามาแล้ว แล้วก็ลูกเลาบ่อยากรับผิดชอบจั่งซี้นะ
โอ
เลาก็เลยแบบเฉยเฉย
้ เฉยๆแบบบ่สนใจเลย
แม่น ตอนทำอิฐเราก็ว่าแม่ขอเงินไปฝากท้องแหน่จั่งซี้นะ เลา เลาเว้าเลาบ่สนใจ เลาบ่มีเลาบ่ให้เลาว่า แล้วแต่เรื่องของเจ้าโลดเลาว่านี้นะ
อืม
บัด
อือ
โดยบ่แล้วก็ตัวไผตัวมันนะเนาะ
ขอนำผัวเดะซะ
ผัวก็บ่ให้ เลาก็บ่ให้ เลาว่าบ่มีเงินเลาว่าทั้ง
บ่มีเงิน
ทั้งทั้งที่
ตอนนั้นก็แบบเจ้าหยุดไป ทะ เฮ็ดเวียกแล้ว
แม่น หยุด แต่เลาอะเฮ็ด เฮ็ดเวียกได้
อ๋อคือทางผัวเจ้าน่ะเฮ็ดเวียกได้หากแต่เจ้าน่ะถือพาแล้วบ่ได้ไปเฮ็ด
โดย
อ๋อก็เลย
ตอน ตอนทำอิฐก็เฮ็ดแหละ แต่พอแบบเราหางานให้เขาแล้ว แล้วก็แบบเราจับได้ แล้วก็เราก็ลาออกมา ลาครึ่งมื้อหั้นนะ
อื
ลาผู้จัดการครึ่งมื้อ
ม
แล้วผู้จัดการว่าบ่ต้องมาเฮ็ดเวียกแล้วก็ได้เด้อว่านี้นะ
โอ
เพิ่นว่าเราบ่มีความรับผิดชอบ
้
ทั้งทั้งที่แบบเราจับได้ว่าแฟนเราแบบมีผู้สาว เราก็เลยแบบคุมอารมณ์เฮ็ดงานต่อบ่ได้จั่งซี้นะ ก็เลยลามาเคลียร์กัน
อืม อันผู้สาวผู้ที่เพิ่นดิ้นเพิ่นล้มน่ะเป็นคนทำงานบ่อนเดียวกันบ่
แม่น คนทำงานใกล้ใกล้กัน ตึกใกล้ใกล้กัน
อ๋อ
เป็นอายุ เป็นคนพม่า อายุสิบห้าปี
อืม
แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะก็รู้ได้ว่ามีเราอยู่ มีน้องอยู่ว่ามีถือพาอยู่ แต่เขาก็ยังแบบสิเอาจั่งซี้นะเอาพ่อของลูกเราไปจั่ง
โอ้
คือว่าแล้วเพิ่
ซี้
โดยโดย
นมักรักกันแล้วเดะเนาะ
แม่น
อืมก็คือปัจจุบันนี้เจ้าก็เลยอาศัยมาขายลูกชิ้นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
โดย แม่น
อ่าเลี้ยงลูกไปแต่ละมื้อเนาะสามลูกใหญ่แม่นบ่เมื่อกี้นี่ก็คิดว่าอันลูกตกอู่แม่นบ่
โดย โดย คิดว่าลูกตกอู่
ก็เลยโยะไปแน่พี่น้องเอ้ย
อา
ก็คือยังนอนอยู่แม่นบ่
ยังนอนอยู่
อืมเพิ่นบ่ได้คอยให้ได้หยังบ่
บ่ ไห้แต่ตอนอยากนอนกับตอนอยาก
ใครอยู่เพิ่นบ่แอบเนาะ
โอ้ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายอยู่เนาะ
เลี้ยงง่ายอยู่
เพิ่นคิดว่าแม่เพิ่นนี่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็เลยบ่อยากให้แม่ลำบากเนาะก็เลยเป็นคนรู้ผู้ดีว่าซั่น
โดย
<laughs> อาแล้วทีนี้คันลูกจะใหญ่ขึ้นมาก็เป็นลูกครึ่งไทยลาวได้บัดนี้เนาะ
แม่น
อืมอืมๆพี่น้องเอ้ยหากแต่คือปัจจุบันนี้เพิ่นก็บ่ได้โทรมาถามข่าวตามข่าวลูกเลยแม่นบ่
บ่บ่บ่เคยเลย เคย
อืม
เคยเทื่อหนึ่ง มื้อน่ะ อั่น ผู้สาวลาวทักมา ทักมาคือคล้ายคล้ายแบบสิทักมาเว้าใส่เรานี่แหละ แล้วเราเลยทักไป
อืม
เราบอกว่าบ่ต้องมาวุ่นวายได้บ่ ว่านี้นะ
อ
อืม
ต่างคืนต่างอยู่ซะว่า
ม
แล้วเราเลยถามว่าอยากเห็นลูกอยู่บ่ อยากเห็นรูปลูกอยู่บ่ เขาบอกว่าบ่ บ่อยากเห็น บ่ต้องเอามาให้เห็น บ่ได้สำคัญ
อืม
เขาว่านี้แหละ
บ่แล้วก็เว้าแบบตัดความสัมพันธ์เลยนะเนาะ
โดย
บ่คิดเห็นเลยว่าลูกเรานี่ก็เป็นลูกเพิ่น
แม่น
เป็นสายเลือดเดียวกันเนาะสายเลือดของเพิ่นหากแต่บ่สนใจเลย
บ่สนใจเลย
เพราะว่าเพิ่นนี่มีคนใหม่แล้ว
แม่น
อืมแล้วคนที่เพิ่นมักนี่คือพ่อแม่เพิ่นเห็นดีนำบ่
เห็นดีนำ
อืมถือว่าเห็นดีนำแบบเพิ่นเว้าง่ายๆก็ตอนตอนที่เจ้าอยู่นำกันตอนนั้นน่ะอายุเจ้าจักปีก็
ตอนน่ะ ซาวสี่ ซาวสาม
อืมหากแต่ผู้นี้สิน้อยกว่าเจ้าเนาะ
โดย
โอ้
ผู้นี้น้อยกว่าสองปี
โอ้อือๆหากแต่เป็นคนพม่า
อ้อ หมายถึงถ้าเกิดว่าแฟนน่ะน้อยกว่าสองปี ถ้าพม่า เด็กน้อยพม่าน่ะอายุสิบห้า
ยังน้อยกว่าเจ้าอยู่เนาะ
อืม
น้อย น้อย
อืมหากแต่แฟนเจ้าก็อายุน้อยกว่าเจ้าแน่
แม่น น้อยสองปีแฟนน่ะ
โอ้จั่งพ้อจั่งว่าแบบเพิ่นยังบ่พร้อมที่จะว่ามีลูกมีเต้าได้ซั้นเนาะ
ตอนทำอิฐก็ ตอนทำอิฐก็เว้ากันคักแน่ได้ว่า ถ้าเกิดว่ามีลูกนี่สิเฮ็ดแนวใด เขาว่ามีลูกก็เลี้ยงนำกัน เลี้ยงไป เขาว่านี้แหละ พอมีอีหลีแล้วเขาก็เปลี่ยนไปคนละคนเลย
ก็คือ
อืม
ตอนนั้นเจ้าก็แบบคุมไว้อยู่เนาะ
โดย
อ่า ก็เลยก็คุยกันแล้ว
หลังจากที่เราคุยกันว่าพร้อมแล้วจั่งปล่อยสิบ่
แม่น แม่น
อ๋อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นความแบบว่าคนสองคนที่ว่าอยากสร้างครอบสร้างครัวเนาะ
เพราะว่า
แม่น อยากเซาะ
เพราะว่า
จะสร้างไปนำกันจั่งซี้
เจ้าก็อยากไล่อยู่แล้วเนาะ
แม่น อยากได้อยู่แล้ว
แต่พอมามีลูกหรือถือพาขึ้นมาบัดเปลี่ยนเป็นคนละคนเนาะ
โดยเปลี่ยนเป็นคนละคน
หลังจากที่ว่าเพิ่นว่าว่าอยากได้ก็กลายเป็นแบบว่าปฏิเสธ
แม่น
บ่อยากเอาเลย
โดย
หรือว่าตอนก่อนหน้านั้นน่ะ
อืม
เพิ่นยังบ่ได้ติดผู้สาวบ่เนาะ
ยัง ยังบ่ติด
ค่ะ
อืมตอน
บัดพอติดผู้สาวแล้วเรามีท้องก็ปะถิ้มเราแบบนี้
โดยเขาปะไป
โดยก็คือว่า อ่าเจ้าเอานี่แบบยังบ่ได้แต่งการแต่งงานก็คือยังบ่ได้หมั้นได้หยังก็แค่อยู่นำกันซื่อๆอื
ยังอยู่นำกัน
ม
ก็เลยแบบเว้ากันว่าคันมีลูกแล้วก็สิหมั้นสิสร้างสิมีหยังไปนำกันจั่งซี้นะ
เออ
เก็บกำไปนำกัน เพราะว่า
โอ้
เขาก็ตกลงแล้วบัดพอมีแล้วก็ไปเป็นคนละคนเลย
ตอนที่เพิ่นน่ะยังบ่ได้ติดผู้สาวน่ะ คือหาเงินหาหยังเพิ่นให้เราเก็บบ่
ก็ถามว่าให้เราเก็บบ่ บ่ แต่ว่าแบบหารกันออกจั่งซี้นะ แบบ
โอ
จ่ายค่าห้องจั่งซี้นะ
้
แล้วก็จ่ายค่ารถจั่งซี้
อืม
แล้วก็กินอยู่จั่งซี้
อ้าวมีรถอีก
มีรถเขา รถจักร
เอ
ขี่ไปเฮ็ดเวียกซี้นะ
โอ้
อ
ละว่าแล้วก็จ่ายแต่ละคนแต่ละเทื่อนี่คือว่าหารกันออก
โดย แม่น หารกันออก
คือสมมุติเดือนนี้จะออกค่าห้องเพิ่นออกค่ารถสิบ่
บ่ ก็คือค่าห้อง สมมุติว่าค่าห้องสามพัน ออกคนละพันห้าจั่งซี้
อ๋อก็คือหารคน
อือ
อืม
ครึ่ง
โดย
อื
ก็คือเงินเดือนนี่ได้เท่าใดแบบเฮ็ดงานหยังอะน่ะ
ม
เรานี้
แม่น
เงินเดือนได้ประมาณหมื่นห้า เฮ็ดเวียก อั่น ร้านอาหารอิตาเลียน
อื
บัดเพิ่นเดะซะ
ม
เพิ่นเป็น รอปอภอ ยามคอนโด
เพิ่นได้หลายกว่าเราบ่
ก็ส่ำส่ำกัน สิบห้ามื้อเขาออกเทื่อหนึ่ง ออกเทื่อละหกพัน
โอ้คนละครึ่งเอ่อสิบห้ามื้อออกเทื่อหนึ่ง
เจ็ดพัน โดย แต่ว่าของเรานี่ออกเป็นเดือน
อืมอือๆๆ
ก็คิดว่าสิอยู่นำกันได้แหล้วเนาะ เพราะว่าเอื้อยก็ได้คนไทย
โดย
อื
แม่น
เจ้าก็มามีแฟนเป็นคนไทยหากแต่ก็เพิ่นยังบ่พร้อมที่จะรับผิดชอบเราเนาะก็เลย
ม
โดย
ต่างคนต่างไปและที่นี่ที่ว่าออกมาเปิดคลิปนี่อยากออกมาทางโซเชียลนี่ก็คือว่าพร้อมที่จะมีลูกมีผัวอีกครั้งหนึ่งเนาะ
โดย พร้อม
คำว่าพร้อมนี่คือสมมุติว่าเปิดใจนี่เจ้าพร้อมแบบมักฮักคนทางใดนี่
ทางใดก็ได้ ถ้าเกิดว่าแบบ อยู่นำกัน คุยกัน ลมกัน แล้วเข้าใจกัน แบบพร้อมสิแบบสิจับมือสู้ไปนำกันจั่งซี้นะทุกข์
อื
ทุกข์ก็ไปนำกันจั่งซี้นะ
ม
สิบ่ปะบ่ถิ้มเราแหละ
โดย
แม่นสิบ่ปะ
เนาะ
ว่าแล้วก็
บ่ถิ้มเรา
อ่าตอนนี้เจ้าก็เว้าออกมาแล้วว่ามีลูกคนหนึ่งเนาะถ้าเพิ่นคุยกับเราเพิ่นรับสิ่งที่เราเป็นเนาะก็ถือว่าไปกันได้แม่นบ่
โดย โดย
หากแต่ว่าเจ้าเคยมีแฟนเป็นคนไทยแล้วหากว่าคนไทยมาฮักเจ้าเจ้าก็พร้อมที่จะพาพันกับเพิ่น
อืม
แม่น พร้อม
อืมถือว่าพร้อมเลย
พร้อมเลย
อืมอายุเด้ซะอายุสำคัญอยู่บ่
อายุนี่อยากได้ประมาณแบบซาวห้าขึ้นไปจั่งซี้นะฮอดสามสิบสี่สิบก็ได้จั่งซี้
โอ้ อืมก็ถือว่ากลางๆคนเนาะ
โดย
หรือว่าเป็นผู้ใหญ่พอ
แม่น เป็นผู้นำเป็นผู้ใหญ่พอ
อืมก็คือเจ้าที่ผ่านมาเจ้าเคยคบหาผู้เด็กน้อยนี่ถือว่าประสบการณ์มีแล้วเนาะก็เลยอยากเอาผู้ใหญ่
โดย แม่น
ที่ว่าสิเบิ่งแยงเรากับลูกได้
โดย
เพราะว่าลูกเราตอนนี้ก็ต้องการพ่อเนาะ
โดย <laughs> ต้องการพ่อ
<laughs> โดยโดยให้พี่น้องไง
ถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นอยากเอาเจ้าไปอยู่พู้นเดะซะ ก็คือลูกเดะซะ แบบเอาไปนำบ่หรือว่าปะให้ทางเฒ่าแม่เลี้ยง
ลูกก็คันว่า แบบให้เลาใหญ่ก่อนจักสี่ห้าปีจึ่งเอาไปอยู่นำ ตอนนี้ก็ให้อยู่นำแม่ก่อน
โอ้ หากทางเฒ่าแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่อยู่บ้าน
อืม
เฮ็ดเฮ็ด
มีไร่มีนาเฮ็ดเนาะ
โดย มี
ผู้ใดจะจับไถให้
ได้ได้เท่าไหร่
หลานแฝดเด็กน้อยเมื่อกี้สองคน
โอ้โอ้น้อยๆก็จับรถไถได้
โดย
อื
มได้เท่าไรข้าวในนา
แต่ละปีก็เฮ็ดนาน้าสาวพร้อม
โอ
เฮ็ดนาน้าสาว
้
เฮ็ดนาเรือนเลาอยู่นี่ เฮ็ดก็ได้ปีหนึ่งก็หกสิบสอบ
อืม
เจ็ดสิบสอบ แล้วก็ปันให้เลาพร้อมซาวสอบจั่งซี้
อื
โอ้กุ้มกินอยู่บ่
ม
บางปีก็กุ้ม บางปีก็บ่กุ้มเพราะว่า
โอ้เพราะว่ามันหลายบ่อนแวงเนาะ
แม่น อีกอย่างก็แม่บ่มีเงิน แม่บ่ได้เฮ็ดหยังจั่งซี้ แบบเงินบ่พอแบบจ่ายนำบ้านนำเมือง ขายข้าวจั่งซี้นะ
อืมบ่ได้ก็ค่าขายข้าวใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเราแหน่เนาะ
โดย โดยแม่นแม่น โดย
อืม
การบ้านการเมืองแหน่
แม่น
อ๋อ
อาๆก็คือ
ก็เลยทำให้เรานี่ค้าขายขึ้นมาแล้วก็ใช้จ่ายหลายกว่ารายข้าว
อ่า
แม่นจ้ะ
ก็คือช่วงนี้ก็ลูกยังน้อยแหน่เนาะเพิ่นก็
อ๋อ
โดย
บ่ได้อยู่ล้าๆได้แบบว่าขายลูกหลอกลูกชิ้นพอได้ซื้อนมหรือว่าข้าวให้ลูก
พอได้ซื้อนมโดย
อืม
อ่าอันนี้ก็สาไลซื้อซอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเป็นเงินเท่าไหร่นะ
อา
ซาวพัน
สามพันบ่
โดย
โดยก็ซื้อซอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็
ได้ตื่นแหละ
บ่ตื่นแน่
อืม
โดย
โอ้มาอยู่อีกละ
มาพี่มาหาแม่
ม่อน
เออมาเบิ่งอยู่คน
พี่
มาแม่
ไทยนี่อือคนไทยว่าซั่นลูกครึ่ง
อาลูกครึ่งไทยลาว
นั่งอยู่
ไทยลาวเด้นี่
เออ
อือ
อืมนี่บ่แปดเดือนนะ
โดย
อ๋อคือใหญ่แท้นี่
จ๊ะเอ๋
ตาก็แดง
โดยน่ะ
คือกันกับแม่นี่แหละเนาะ
อืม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 บ่บ่คือปานใด
เว้า อ้าว
มื้อนี้ว่าคันขายได้ว่าสิไปซื้อน้ำยามาหยอดตาเพิ่น ตาเพิ่นแดงจักเป็นหยัง
อ้าว
โอ้ตาแดงบ่
เป็นแต่ลนนะบ่
โดย หาก็เป็นมื้อเช้าหาก็เห็น
อื
อืมอืมอืมบอกละเอ้ยคนไทยได้นี่ป้าขนตายาวแท้ดุนะเอ้
ม
โดยสบายดีไหมลูก
ย โด
สบายด
ย
ี
อันพ่อเพิ่นแบบนี้บ่หน้าตา
บ่ พ่อเลา พ่อเลาหั้นหล่ออยู่ใด๋ แต่ว่า
<laughs> เออ
ว้ายก็รอเติบแล้วเนาะฉันก็
เออดอเติบได้แม่สังมักเนาะครับเนาะเอ
บ่มัก
<laughs> แต่ว่าบ่คือพ่อ
อโดยโดย บ่คือบ่
โดย
เออคือแม่บ่เนาะ
คือเจ้าแหละแม่นผมลำคือเจ้าแหละ
คือแม่
อืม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 พี่น้องเอ้ย
อาเบิ่งหุ่นเราก็คือแม่เด้หุ่นอวบๆอึม
โดย บ่ได้ก็มาคลอดอยู่ลาวเนาะอีเนาะ
โดย
เออหากแต่ว่าเป็นคนไทยพี่น้องเอ้ย
ๆแปดเดือนเนาะ
แปด
อ
แปดเดือนกับสิบปลายมื้อ
เดือน
า
เราอะ
โดย
เนาะหากแต่ใหญ่เนาะเออ
อืม
เออเออเออพี่น้องเอ้ย
กินนมดีบ่นี่มื้อละจักเต้า
กินกินดีอยู่ มื้อ มื้อ คันกลางวันเลากินมื้อละ
จ๊ะเอ๋
สี่ สี่เต้ากับเต้าละสี่ออนซ์
เออ ข้าวละซีออน
นมหยังอะนะ
โดย นมดูเม็ก
อื
นมเม็กเป็นกล่องเด้เนาะเป็นกล่องใหญ่เป็น
ม
โดยเป็นกล่องเป็นผง
ผงหั้นเด้ อืมโดยโดย
อือๆๆ
ว่าซะโอเคเนาะมีแต่สิประมาณนี้ก่อนถ้ามีอ่าจังใดก็ทางเอื้อยสิเข้ามาหาเจ้าอีกทีหนึงเด้อล่ะเด้อ
แม่น
โดย
โดย
เนาะเพราะว่าเพิ่นก็สนใจที่ว่าอยากสร้างครอบสร้างครัวแบบว่าง่ายๆก็หาลูกหาผัวว่าซั่นซะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็โสดมาเป็นปีแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นแม่
โดย โดย
แม่น
เลี้ยงเดี่ยวว่าซั่น
ก็คือตอนนี้ก็พร้อม
อืม
พร้อมแล้ว
พร้อมที่สร้าง
แน่นอน อืม
ครอบครัวใหม่
โดย
เป็นทางใดก็ได้เนาะล่ะเนาะ
ถ้าว่า
ไปทางใดก็ได้
โดยๆ
เออไป้าซะโอเคมีแต่จบคลิปเนาะสบายดี
โดย
แม่นอา
ทั้ง
สบายด
สบายดี
สว่างเด้อโดี
สบาย
โดย
ย
ดีลูกสบายดี
สบาย
เออสบายดี
สบายด
โด
ี
ก็เป็นจังได๋ล่ะพี่น้องหลังจากที่ได้รับชมคลิปจบไปแล้วเนาะ ก็คืออ่าน้องสาวท่านนี้ก็อายุยี่สิบห้าปีเลยเนาะเพิ่นก็อกหักหรือว่าผิดหวังช้ำรักจากเมืองไทยกลับไปตั้งหลักที่บ้านเกิด ก็คือแบบว่าเรื่องเล่าวรสุมเพิ่นเนาะแม่ย่าก็บ่มักแน่เนาะพังตามที่แบบเพิ่นเล่ามานี่แม่ย่าก็บ่เข้าข้างอ่าหลังจากที่เพิ่นท้องก็ แม่ย่าก็บ่ให้ความอ่าเขาเรียกว่าหยังความมือเนาะก็บ่พร้อมประมาณนี้นะลูกชายเพิ่นก็บ่รับ ก็เลยทำการแบบอ่าทะเลาะเบาะแว้งตบตีเพิ่นเนาะ บาดเจ็บไปเพิ่นก็ได้ทางที่จากเพิ่นเล่าเนาะ ซ้ำหลังจากไปอ่าไปมักผู้สาวอีกที่อั่นมีหางานให้อีกอยู่อ่าโรงงานตรงข้ามอีก ไปร้อยถื่นตอกด่ากันอีกพี่น้องเอ้ยวาสนา อ่าเขาก็เลยไปเลือกผู้หญิงที่น้อยกว่ากว่าลาวเนาะก็เลยได้กลับไปที่บ้านเกิดก็เป็นตามุกเห็นมุกเห็นใจอยู่เนาะ อ่า คลิปนี้บ่าวขี้ดื้อก็อาจจะจบลงเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนสามารถไปรับชมคลิปเต็มอยู่ช่องอ่าต้นฉบับเพิ่นได้เนาะก็ต้องขออนุญาตนำต้นฉบับเพิ่นนำ อ่าคลิปนี้บ่าวขี้ดื้อก็นำมาเพียงบางช่วงบางตอนให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมเนาะขอบคุณครับ